สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันแอนแล้วนะคะแอนเองกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่น สี่ ประตูนะคะ รุ่น Wildtrak นั่นเอง ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างค่ะมาดูกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็น ฟอร์ด นะคะ เป็นสีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟ สาม จุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาที่กันชนด้านล่างค่ะ เป็นยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ ใส่ห่วงโอเมก้าสองข้างให้เรียบร้อยนะคะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยค่ะ กันแข้งค่ะด้านล่างนะคะ เป็นสีดำนะคะ สามารถทำสีอื่นได้เหมือนกันนะคะ มาดูกันที่ไฟค่ะ ไฟเป็นไฟมาสแตงนะคะ วิ่ง สาม step นะคะ ไฟ daylight ปกติมีมาอยู่แล้ว แต่ใส่ไฟวิ่งเป็น step เพิ่มให้นั่นเองนะคะ ในตาไฟนะคะเป็นสี blue eye ค่ะ มาที่สกู๊ปค่ะ สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะ สกู๊ปใหญ่นะคะ เป็นดำด้านนะคะ ตัดกับสีรถนั่นเองนะคะ ก็คือดำเหงานะคะ โลโก้นะคะ เป็นโลโก้ม้านั่นเองค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะใส่ซุ้มล้อนะคะ เป็นแบบ หก นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางและแม็กนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะคะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นลายก้านนะคะ แบบยาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ด้านข้างนะคะ สติกเกอร์ลูกค้า request มาลายนี้เลยจ้า เป็นคำว่า Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะ แล้วก็ครอบเบ้ามือใส่ให้นะคะราวหลังคานะคะ ใส่อ่ะเข้ามากับตัวรถอยู่แล้วนั่นเองนะคะ มาที่ roll bar ด้านหลังมีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะคลิปน้ำส้มนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะใส่สติกเกอร์คำว่าสี่คูณสี่นั่นเองนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟรมดำอันนี้เปลี่ยนใหม่นะ เป็นไฟรมรมดำพร้อมไฟ daylight แล้วก็ปีกผีเสื้อนะคะ ใส่ข้อฝาท้ายนะคะเป็น ฟอร์ด เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ ซึ่งสวยมากๆและเข้ากับรถมากๆเลยค่ะ กันชนหลังนะคะ มาจากโรงงานนั่นเองนะคะ มีเซ็นเซอร์มาพร้อม สี่ จุดเลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนขับรถไปส่งเองถึงบ้านเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ